อีกประเด็นหนึ่งประเด็นนี้กำลังเป็นที่น่าสนใจนะคะนั่นก็คือการจ่ายเงินสมทบประกันสังคมเพิ่มขึ้นของผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม คุณผู้ชมคะเวลานี้ค่ะการหลังจากที่มีหลักการเรื่องนี้ออกไปก็ต้องย้ำนะคะว่าเวลานี้อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นซึ่งก็เปิดให้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ทั้งลูกจ้างนายจ้างนะคะเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมซึ่งก็เหลือเวลาอีกแค่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะแต่ว่าการที่จะปรับครั้งนี้ค่ะไม่ได้กระทบกับทุกคนนะคะเฉพาะ คนที่มีฐานเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งปกติแล้วค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเราจะจ่ายประกันสังคมอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทแต่หลังจากนี้กำลังมีแนวคิดผลักดันว่าอาจจะขอเก็บเพิ่มที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่จะไปขยับฐานเงินเดือนให้เพิ่มมากขึ้นก็คือเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทก็จะทำให้จากที่เราจ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนจะขยับไปที่ แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนซึ่งคาดว่าจะมีคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงนะคะประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลองไปฟังผลสำรวจของผู้ประกันตนดูค่ะว่าเขาคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงกันบ้างค่ะ
คิดว่ามันเพิ่มเยอะไปหรือเปล่าหรือว่ามันกะทันหันเกินไปถ้าส่วนตัวก็ว่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้เลยอะ
ก็ถ้ามันจะต้องเพิ่มจริงๆก็ เต็มที่ไม่เกินเก้าร้อยพันหนึ่ง
ถ้าจ่ายเพิ่มไม่มากก็น่าสนนะครับ เสียอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยผมก็จะ save ตัวเองมากที่สุด เพราะว่าโหทุกวันนี้งานก็หนัก งานตัวเองก็หนัก ถ้าไม่หนัก ไม่ทำหนัก เขาก็ไล่ออก ไล่ออกตกงานผมก็ตายเลย เอาตรงๆทุกวันเนี้ย มันไม่พอกินหรอก ถ้าเขาบอกว่าเพิ่มขึ้นมาเท่านี้แล้วได้สิทธิประโยชน์มากขึ้น ส่วนตัวนะ ถ้าไม่เกินเจ็ดร้อยก็โอเคครับ น่าสนนะครับ เพราะว่าถ้าสิทธิมันเพิ่มขึ้นมาแบบนี้
ก็เหมือนไม่ได้เพิ่มอะไรต่างจากเดิมเท่าไรก็แค่ขยับเพิ่มมากขึ้นนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาตอบโจทย์ของเราเท่าไร
ถ้าสมมติจะแพงไปมันก็ต้องมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้อ่าอย่างน้อยๆถ้าสมมติเกี่ยวกับประกันสังคมพวกไปโรงพยาบาลอะไรก็อย่างน้อยก็ให้คิวมันเร็วขึ้นก็ยังดีอะเพราะว่ามันบางทีมันไปหาทีหนึ่งมันใช้เวลาครึ่งวันเลยอะ
ค่าใช้จ่ายในวันหยุดราชการหรืออะไรแบบเนี้ยแบบที่แบบ ถ้ามีวันหยุดราชการก็เนี่ยเราก็ไม่ได้เงินอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะต้องแบบอย่างน้อยก็มีเงินเพิ่มนิดหน่อยหรือแบบว่าส่วนลดการท่องเที่ยวหรือพวกตั๋วเครื่องบินหรือสพวกขนส่งอะไรพวกเนี้ยอะครับ
นั่นคือส่วนหนึ่งนะคะที่เราได้พูดคุยกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ค่ะหลายคนนะคะดูเหมือนว่าสิทธิประโยชน์ที่เพิ่มมาเพิ่มมาในครั้งนี้พวกเขายังคงมองว่ามันเป็นเรื่องของประสิทธิภาพค่ะและก็ยังมองว่า หก กรณีที่จะมีการเพิ่มเงินให้ในครั้งนี้จะดีไหมถ้าเกิดว่ามีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ด้านอื่นๆโดยเฉพาะนะคะก็จะเห็นว่าคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำงานพวกเขามองไปถึงน่าจะมีมาตรการอย่างอื่นที่สนับสนุนสำหรับคนวัยนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีครอบครัว เพราะว่า หก กรณีที่เพิ่มเข้ามานั้นดูเหมือนว่าเป็นการวางแผนในเรื่องของสวัสดิการระยะยาวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็มีหลายคนค่ะสะท้อนให้ฟังเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าจ่ายเงินเพิ่มมากขึ้น เวลาไปรักษาพยาบาล จะสามารถทำให้พวกเขาไม่ต้องเข้าคิวรอนานมากกว่านี้ได้ไหม หรือความเท่าเทียมในการรักษาสิทธิพยาบาลต่างๆ นั้นจะสามารถเป็นไปได้หรือเปล่าในการครอบคลุมให้มันมีความเท่าเทียมมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ประกันตนส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่ายังบอกอีกทีนะคะว่า ผู้ประกันตนค่ะ อย่าใช้เสียงของพวกเราให้ปล่อยผ่านนะคะ สามารถที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นได้นะคะ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ โดยสามารถทำได้หลายช่องทางนะคะ ก็คือมีผ่านระบบกลางของกฎหมายค่ะ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมนะคะ ซึ่งจะหมดเขตวันที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะคะรวมไปถึงถ้าใครไม่สะดวกเข้าไปทางเว็บไซต์ค่ะ ก็สามารถที่จะไปที่สำนักงานประกันสังคมของกรุงเทพมหานครในทุกพื้นที่ได้ รวมไปถึงสำนักงานประกันสังคมจังหวัดทุกสาขานะคะ ซึ่งถ้าเป็นการรับฟังในช่องทางนี้ก็จะเปิดยาวจนไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมคะการเก็บเงินเพิ่มสมทบประกันสังคมในครั้งนี้ต้องบอกว่ามีสิทธิประโยชน์ที่จะเพิ่มเข้ามา หก กรณีค่ะ วันนี้เราลองมาดูกันทีละเรื่องนะคะว่า หก กรณีนั้นจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรเพิ่มมากขึ้นเออลองให้ดูแบบนี้ก่อนนะคะ วิธีการก็คือแบบนี้ค่ะ ก็คือว่าเขาจะมีการปรับเพิ่ม ฐานเงินเดือนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ คุณผู้ชมลองสังเกตช่องแรกนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลานี้ค่ะ เราจ่ายสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ คนที่มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็จ่ายอยู่ในราคานี้ แต่ถ้าใครไม่ถึงก็จ่ายน้อยลงมา ซึ่งการเก็บก็ยังอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิม สิทธิเราจะได้ประโยชน์มีอะไรบ้าง อย่างเช่นเจ็บป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน คุณผู้ชมลองขยับไปดูช่องที่สองค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถ้ามีการปรับฐานเงินเดือนที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ขอเก็บเพิ่มอีก หนึ่งร้อย บาท อ่ะ เป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือน จะได้อะไรเพิ่ม เราจะได้การเจ็บป่วย แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถ้าเก็บเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยเป็น หนึ่งพัน บาท เราจะได้ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าเก็บไปจนถึง สองหมื่นสามพัน บาทในฐานเงินเดือนนั้น เขาจะเก็บเพิ่มไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่เวลาเราเจ็บป่วย เราจะได้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ฉะนั้นถ้าเรามาดูสิทธิประโยชน์ในแต่ละด้านนะคะ ทั้งคลอดบุตร ทุพพลภาพ เงินสงเคราะห์กรณีตาย ก็จะได้สิทธิประโยชน์ที่เพิ่มขึ้นเป็นขั้นบันไดแบบนี้ค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะว่าโอ้โหจะเก็บ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเลยเหรอ ต้องสังเกตแบบนี้นะคะว่าเขาจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ แบบขั้นบันไดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เขาถึงจะมีการปรับฐานเงินเดือนที่ สองหมื่นสามพัน บาท แล้วถ้าคลอดบุตรคุณผู้ชมลองดูนะคะ ตอนนี้ถ้าเราจ่ายเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย บาทหลักร้อยนะคะ แต่เราจะได้เพิ่มทุกกรณีเป็นหลักพันเลย คลอดบุตรตอนนี้เราได้ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตอนนี้ถ้าคุณภรรยาคลอดบุตรรับเลย สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนทุพพลภาพนะคะ ก็จะเพิ่มเป็น แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน เงินสงเคราะห์กรณีตายตอนนี้อยู่ที่ เก้าหมื่น บาท แต่ถ้าเราจ่ายเพิ่มหลักร้อย เราจะได้เพิ่มเป็น หนึ่งแสนห้าพัน บาท ขยับขึ้นเป็นขั้นบันได หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และสุดท้ายคือ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ยังไม่หมดค่ะ มีอีกนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าสิทธิประโยชน์ครั้งนี้ได้ถึง หก กรณี กรณีว่างงาน ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นประเด็นใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีคนตกงานจำนวนมาก ถูกเลิกจ้างจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าเกิดเรามีการจ่ายเพิ่ม สิทธิประโยชน์ หนึ่งร้อย บาทที่มันจะเพิ่มขึ้นมา ถ้าเราว่างงานเราก็จะได้เงินเพิ่มเข้ามาอีก ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราได้อยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ขยับแบบขั้นบันไดเราก็จะได้ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งหมื่น บาท และสูงสุดคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และมีความเป็นไปได้ว่าจะให้ติดต่อกัน เก้า เดือน ซึ่งเดิมทีตอนนี้เขาให้อยู่แค่แค่ หก เดือนเท่านั้นนะคะ ส่วนส่งบำนาญมา สิบห้า ปีค่ะ อันนี้ก็จะให้ยิ่งส่งมากก็จะยิ่งได้รับมาก ถ้าส่งบำนาญมา สิบห้า ปีนะคะ คุณผู้ชมลองดูค่ะ ตอนนี้ได้แค่ สามพัน บาทต่อเดือน แต่ถ้าเราจ่ายเพิ่มขยับหลักร้อย เราจะได้ที่ สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ขยับเป็นขั้นบันได สี่พัน สี่พันหกร้อย บาทต่อเดือนนะคะ แต่ถ้าเราทำงานส่งมาถึง สามสิบห้า ปี เงินก็จะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ นี่คือสิทธิประโยชน์ที่จะเพิ่มเข้ามา ย้ำอีกทีนะคะว่านี่คือหลักการแนวคิด ซึ่งอนุกรรมการมีการเสนอเข้าในที่ประชุม แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็น ถ้ามีผลการรับฟังความคิดเห็นแล้ว เขาก็จะเอาข้อมูลตรงนี้เข้าสู่บอร์ดประกันสังคมเพื่อพิจารณาต่ออีกครั้งหนึ่งว่าการที่จะปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ลักษณะแบบนี้ แต่แลกมากับผู้ประกันตนจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาหลักร้อยหลักพัน จะรับได้ไหม ผู้ประกันตนจะพร้อมไหม ดิฉันได้คุยกับผู้ประกันตนหลายคนนะคะ เขาบอกว่า ดูเหมือนเงินหลักร้อยที่จะเพิ่มเข้ามานั้นเนี่ย ดูเหมือนจะไม่เยอะ ดูเหมือนจะน้อยนิด แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานที่เขาเรียกว่ามีค่าใช้จ่ายรอบตัวอยู่แล้ว การขยับเพิ่มแบบนี้ก็ถือว่าหนักหนาเหมือนกัน ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เลยต้องเป็นเรื่องที่อยากจะต้องรับฟังความคิดเห็นและพิจารณากันให้รอบด้าน เอาเป็นว่าเราลองมาฟังในมุมมองของคนที่ผลักดันแล้วก็ทำงานเรื่องนี้มาอย่างยาวนานนะคะ ต้องย้ำว่าเดิมทีเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นค่ะ เครือข่ายที่ทำงานด้านนี้เขาก็พยายามที่จะผลักดัน เพราะว่ามองเห็นว่านี่คือประโยชน์เป็นโอกาสที่ผู้ประกันตนจะได้รับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยเขาก็มีการที่จะทำเรื่องนี้มาตั้งแต่ในยุครัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ในเวลานั้นก็มีเสียงคัดค้านค่อนข้างมากจนท้ายที่สุดก็ไม่ได้รับการไปต่อแต่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่านี่อาจจะมีความพร้อมในหลาย ๆ ด้านมากขึ้น เศรษฐกิจตอนนี้ก็ควรที่จะมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับลูกจ้างมากขึ้น ลองไปฟังมุมมองของคนที่ผลักดันแล้วก็ทำงานเรื่องนี้ดูค่ะ
ตอนนี้ประกันสังคมที่เราจ่ายอยู่เนี่ยนะต่ำนะ ต่ำสุดเนี่ยหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบบาท มีอยู่ประมาณแสนคนนะจ่ายแบบเนี้ยได้กี่กรณีเหมือนกันนะต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยถึงสี่ล้านคนนะ ตอนนี้นะต่ำกว่าหมื่นบาท ดังนั้นคนที่จะมาจ่ายเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็จ่ายเหมือนเดิมถูกไหมฮะคนที่ หมื่นห้าพัน ก็จ่าย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิม ยกเว้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเกิน หมื่นห้าพัน ไปแล้ว ขยับเพดานนี้ไปมันก็มีตัวบวกเรื่องสิทธิประโยชน์ ต้องประชาสัมพันธ์แบบนี้ฮะผู้ประกันตนจะเข้าใจครับผมว่าการปรับเพดานเพิ่มเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่ดีเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกันตนหกกรณีฮะอยากจะฝากนิดนึงว่าประกันสังคมก็คือ สมบัติติดตัวของผู้ประกันตนนะเราดูแลตั้งแต่เกิดจนตายนะครับ
ก่อนหน้านี้สำนักงานประกันสังคมนะคะก็ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นกรณีมาแล้วหนึ่งครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีผู้ร่วมเสนอความเห็นกว่า ห้าหมื่นห้าพัน คนค่ะ ซึ่งก็ไม่เห็นด้วยถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นในมุมมองของเครือข่ายที่ทำงานผลักดันเรื่องนี้ก็เห็นว่าเกิดจากความไม่พร้อมในหลายเรื่อง แต่เวลานี้มีความต่างโดยเฉพาะสถานการณ์การเลิกจ้างที่เพิ่มมากขึ้น นี่เป็นความเสี่ยงที่คนทำงานควรมีหลักประกันเพิ่มขึ้นหากว่างงานและเห็นว่าการจ่ายเงินสมทบเพิ่มครั้งนี้จะเป็นโอกาสมากกว่าภาระ ที่สำคัญนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับผลกระทบโดยตรง คือกลุ่มคนที่มีฐานเงินเดือนที่สูง การจ่ายเงินเพิ่มในอัตราส่วนนี้เมื่อเทียบกับสิทธิประโยชน์ตั้งแต่เกิดจนตายอาจจะมีผลที่ดีมากกว่า การปรับครั้งนี้ยังนับว่าเป็นโอกาสที่จะปรับปรุงให้เหมาะสมในรอบ สามสิบเอ็ด ปี เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน และก็เป็นไปตามมาตรฐานเพดานค่าจ้างขององค์การแรงงานระหว่างประเทศ ไอ แอล โอ ตามอนุสัญญาฉบับที่ หนึ่งร้อยสอง เรื่องสิทธิประโยชน์ประกันสังคมขั้นพื้นฐาน เพื่อความเพียงพอของสิทธิประโยชน์ที่เป็นเงินทดแทนการขาดรายได้ เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับกองทุนรองรับจ่ายค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้น เพื่อการกระจายรายได้จากผู้ที่มีรายได้มากไปสู่ผู้ที่มีรายได้น้อยภายในระบบประกันสังคม และเพื่อเสริมสร้างความเชื่อมั่นต่อระบบประกันสังคม เนื่องจากปัจจุบันมีผู้ประกันตนร้อยละ หกสิบส องจุดห้า มีค่าจ้างต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และผู้ประกันตนร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดห้า มีค่าจ้างเท่ากับหรือว่าสูงกว่าเพดานค่าจ้างปัจจุบัน อย่างไรก็ตามนะคะ ในมุมของนายจ้างและรัฐบาลก็จะต้องส่งเงินสมทบในอัตราเดียวกันกับลูกจ้างด้วยเช่นกัน ซึ่งในมุมมองของฝั่งนายจ้างก็เห็นว่าสิทธิประโยชน์ที่ลูกจ้างได้รับเพิ่มขึ้นนั้นเป็นเรื่องดีค่ะ ไม่ต้องการที่จะขัด แต่ว่าเรื่องนี้ควรทำแบบค่อยเป็นค่อยไป และมีมาตรการช่วยเหลือนายจ้างด้วยเพื่อลดผลกระทบ โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ค่ะ
ในพื้นฐานความเป็นจริงนะครับขณะนี้เราทราบว่าเศรษฐกิจเป็นเช่นไร และนายจ้างประสบอะไรบ้างก็ทราบกันแล้วนะครับ แต่ถามว่าหลักการน่ะ เรื่องมนุษยชนเนี่ยมันเหมาะสมไหม มันก็ถึงเวลานะครับแต่ความสามารถในการจ่ายก็ต้องพลอยตามไปด้วย แต่เราก็ไม่ใจดำพอที่จะตัดว่าเออไม่เป็นประโยชน์ด้วยอะไรก็ตามอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับลูกจ้างเราก็เห็นด้วยนะครับ แต่เรื่องค่าใช้จ่ายก็สำคัญเหมือนกัน ในการไปหาจัดการเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นค่อยเป็นค่อยไป นะครับก็คงจะกระเทือนให้น้อยที่สุดเพราะภาระขั้นนายจ้างอันนี้หนักหนามากนะครับ บางแห่งถึงกับทนไม่ไหวเลยก็มี แล้วก็มีกลุ่มหลายกลุ่มที่ก็ต้องทนภาวะนี้ก็คือกลุ่ม เอส เอ็ม อี ขนาดกลางขนาดย่อมก็มีปัญหาอยู่
ในมุมของกรรมการบอร์ดประกันสังคมนะคะ ก็ย้ำแล้วค่ะว่าจุดยืนยังไงก็ต้องรับฟังอย่างรอบด้านนะคะ อย่างที่บอกว่าเงินร้อยสองร้อยที่จะปรับขึ้นมาขยับเป็นจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เป็นหลักพัน ถึงแม้ว่าจะปรับแบบขั้นบันได อย่างไรก็จะต้องศึกษาให้ละเอียดโดยเฉพาะผู้ประกันตนอาจจะกังวล ว่าในเวลานี้ถ้าจ่ายเงินไปแล้วจะคุ้มค่ากับสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับกลับคืนมาหรือไม่ ซึ่งความชัดเจนของเรื่องนี้น่าจะมีออกมาในช่วงต้นปีหน้าหลังจากที่ได้รับฟังความคิดเห็นแล้วก็จะกลับเข้าสู่ในการพิจารณาของบอร์ดประกันสังคมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ คือคงไม่ได้ว่าเป็นการ commit รวดเดียวแล้วก็ไปผูกพันในอีก สี่ห้า ปี เพราะโดยมารยาททางการเมืองเราเป็นบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งเนาะ การที่จะไป commit อะไรที่มันยาวไกลขนาดนั้น ก็อาจจะทำได้เป็นเพียงแค่การเสนอแนวทางไว้นะครับ เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งก็อยากให้ทุกท่านไปทำประชาพิจารณ์ คนที่จะได้รับผลกระทบตัวนี้ก็คือเป็นผู้ประกันตนที่ ได้รับเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ซึ่งมีอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเท่าที่ซาวเสียงมาคนกลุ่มนี้ก็จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหามากกับการ กับการเพิ่มเพดานเงินสมทบ
รองศาสตราจารย์สัทธรามยังย้ำนะคะว่าเวลานี้เรื่องใหญ่ของประกันสังคมคือการสื่อสารให้ผู้ประกันตนมั่นใจว่าเงินที่เขาจ่ายไปในแต่ละเดือนมีความโปร่งใสคุ้มค่าจริงหรือไม่ และจุดยืนของบอร์ดก็คือการทำเรื่องเหล่านี้เพื่อเรียกความเชื่อมั่นค่ะ
หาใหญ่ของประกันสังคมคือเรื่องความเชื่อมั่น นะครับเพราะฉะนั้นประกันสังคมเองก็ต้องปรับปรุงให้คนรู้สึกเชื่อมั่นกับประกันสังคมว่าเงินที่เพิ่มเข้าไปคนเข้าใจแหละว่าจะได้สิทธิประโยชน์เพิ่มเข้าใจหลักการต่างๆแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าประกันสังคมมีความโปร่งใสมากพอที่จะทำให้เขาเชื่อมั่นได้หรือไม่พวกเราในฐานะบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งเราก็จะพยายามทำตัวนี้ให้มันมีความโปร่งใสและสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนครับ
สำหรับวันนี้นะคะบอร์ดประกันสังคมก็มีการจัดประชุมนะคะแต่ว่ามีการ เช็คข้อมูลแล้วนะคะว่าวันนี้จะยังไม่มีการหารือหรือว่าการประชุมในกรณีที่เราได้นำเสนอไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดถึงเรื่องของสิทธิทางการแพทย์รวมไปถึงเงินที่ผู้ประกันตนต่างๆจ่ายเข้าไปจะทำอย่างไรให้ ประกันสังคมในเวลานี้สามารถที่จะรองรับกับภาระต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะคะแต่ว่าการประชุมในวันนี้ค่ะมีความยืนยันออกมานะคะจากคณะกรรมการของบอร์ดประกันสังคมว่าอาจจะยังไม่ได้เอาเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าในเวลานี้อยู่ระหว่างการรับฟังความคิดเห็นก่อนถ้าเกิดว่าได้ผลสรุปอย่างไรแล้วอันนั้นล่ะค่ะถึงจะกลับเข้าสู่การพิจารณาอีกครั้งและอย่างที่บอกนะคะว่าก่อนหน้านี้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นไปแล้วแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะเป็นแนวโน้มถ้าเกิดว่าผลการแสดงความคิดเห็นกลับไปแบบเดิม อาจจะมีส่วนทำให้การพิจารณาในการตัดสินใจของบอร์ดประกันสังคมนั้นจะยังคงออกมาเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าการรับฟังความคิดเห็นรอบนี้มีผลมีเป้าหมายที่เปลี่ยนไปก็อาจจะมีการคุยกันว่าสามารถที่จะปรับเงื่อนไขหรือรายละเอียดต่างๆในเรื่องของสิทธิประโยชน์ได้หรือไม่นี่ยังคงต้องเป็นเรื่องต้องบอกว่านี่คือหลักการที่ถูกเสนอและขับเคลื่อนในฝ่ายหลายๆฝ่ายที่ทำงานเรื่องนี้มาแล้วก็เห็นด้วยว่านี่อาจจะถึงเวลาของการเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับคนที่ทำงานนะคะอย่างที่บอกว่าประกันสังคมก็ถือได้ว่าเป็นกองทุนใหญ่ของคนทำงานนะคะโดยเฉพาะลูกจ้างในระบบในมาตราสามสิบสามนะคะแต่ว่าการจะขยายไปสู่ผู้ประกันตนในมาตราอื่นๆอย่างเช่นมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบเรื่องนี้มีโอกาสจะเป็นไปได้หรือไม่ก็ยังจะต้องคุยกันอีกทีนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผู้ประกันตนในมาตราสามสิบสามในระบบเท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้ค่ะ อีกเหมือนกันนะคะก็คือว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้แบบกรณีทั้งหมดที่มีการนำเสนอในหน้าข่าวในเวลานี้แต่อาจจะเริ่มจากภาคสมัครใจใครพร้อมก็สามารถที่จะขยับเพดานในการจ่ายสมทบแล้วก็รับสิทธิประโยชน์ที่สูงขึ้นได้นี่ก็เป็นอีกเงื่อนไขสำคัญที่คิดว่าบอร์ดประกันสังคมให้ช่องทางเอาไว้นะคะในการที่จะศึกษาพิจารณาต่อไปค่ะ